สวัสดีเพื่อนๆชาวจีนนะครับ ก็คลิปนี้ครับ Wayfinder นะครับ เรามาเล่นกันดีกว่านะครับ Wayfinder เนี่ยสามารถเล่นได้ตั้งแต่ สิบห้า วัตต์เลยนะครับ ตอนนี้ก็เจอมอนนะครับ อันนี้ สิบห้า วัตต์นะครับ เล่นได้นะครับ ก็อาจจะมีแค่บางจังหวะเท่านั้นนะครับ แต่น้อยนะครับ ที่เราจะกระตุกนะครับในตอน สิบห้า วัตต์นะครับตัวเกมเนี่ยมีเลเวลนะครับ เรา monster เนี่ยจะมีเลเวลนะครับ ก็อาจจะคล้ายเกมพวก อาร์ พี จี แบบ อ่า เกมอื่นๆนะครับ แต่อาจจะไม่เหมือนเกมอื่นตรงที่ว่าอาจจะตัวเลือดเนี่ยสามารถ อ่า รีเลือดตัวเองได้ครับ เหมือนพวกเกม อาร์ พี จี นะครับ เกมเนี่ยเข้าใจง่ายนะครับ ไม่ยากนะครับ มีจุด checkpoint นะครับ ให้เราไปนะครับ ในแต่ละจุด มี skill นะครับ มีเลเวล มี skill ปกติแล้วถ้าเราเล่นเกมต่อสู้แบบเนี้ยผ่านด่านเนี่ย เราจะต้องเก็บขวดเลือดนะครับ หรือว่าอะไรพวกเนี้ย แต่เนี่ยถ้ายืนเฉยๆเนี่ยเลือดจะรีเองนะครับ ก็แอบคล้ายๆพวกเกม อาร์ พี จี นะครับ ที่ยืนเฉยๆเนี่ยก็รีเลือดเองนะครับ พวก เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะ แบบ Ragnarok อะไรเงี้ย โอเคนะครับ ถ้าสนใจเนี่ยก็ไปหาเล่นกันได้นะครับ ผมบอกเลยว่าสนุก เนี่ยตอนนี้เข้าเมืองแล้ว พอกลับมาที่เมืองนะครับ ออกมาจาก gate gate dungeon นะครับ ก็เริ่มกระตุกนะครับ พอเราใช้ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ก็จะหายนะครับ ไม่ต้องเล่นถึง สามสิบ ครับ เล่นได้แค่ ยี่สิบห้า นี้ก็เล่นได้แล้ว ตัวเกมเนี่ยก็จะมี checkpoint นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยจะมี checkpoint ขึ้นมานะครับ ว่าเราต้องไปที่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นไม่ยากสำหรับเพื่อนๆที่ไหนนะที่สนใจ อาร์ จี นะครับ ไว้เล่นนะครับ ก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้ครับ ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ หรือว่าจะซื้ออุปกรณ์ก็สนับสนุนกันได้ครับ